เราอยู่ในเกมมือถือขับรถออนไลน์นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 5 ล้านนะครับ เดี๋ยว ไปซื้อรถดีๆก่อน อันนี้เป็นเงินเติมนะครับ ดูดีๆเนาะ
Fast and furious. Greatness awaits. Full throttle.
อันนี้คือ คันที่แพงที่สุดนะครับ แล้วก็นี่คือคันที่แพงที่สุดที่เราซื้อได้
That's good.
แต่งสักนิดนึง
That's good.
อันนี้ไฟใต้รถนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดออนไลน์กัน โหมดออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่2โหมดนะครับ ก็คือเล่นกับคนอื่น แล้วก็สร้างห้องเล่นกับเพื่อนนะครับ สร้างห้องเล่นกับเพื่อนเนี่ยคือรถคันเขียวนะ เล่นกับคนอื่นคือแผนที่โลกนะครับ อันนี้เป็นระบบภายในเกมนะครับ เหมือนเป็นการแข่งขัน อ๋อ อันนี้เป็น ไจโรสโคปใช่ไหม เราตั้งค่าไม่ทันแล้วล่ะ เดี๋ยวไปตั้งค่าพวงมาลัยก่อนนะครับ อันนี้คือ gyroscope นะ นี่คือพวงมาลัยนะครับ อันนี้คือลูกศรนะครับ อันนี้คือพวงมาลัย
Art of perfect steering.
เกียร์ก็จะเป็นออโต้กับ manual นะครับ รอบนี้ไม่เจอคนเลย คันสีแดงนี่ คันสีดำขอบแดงนี่น่าจะเป็นคันสุดท้ายหรือเปล่าที่เราจะต้องเติมเงินซื้อ ปิงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ตามไม่ทันเลยไป <laughs> อย่างไวคันนั้นอะ เกมไม่มีไนตรัสหรือว่าเราต้องแต่งก่อน เดี๋ยวรออีกคันเข้าเส้นชัยนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมนะ เมื่อกี้มันอยู่ทางขวาใช่ไหมครับ ลูกศรนะเราสามารถปรับมาทางซ้ายได้ หรือว่าปรับแต่งเองก็ได้นะ นะครับว่าเราจะเอาปุ่มไหนไปอยู่ฝั่งไหน ได้หมดเลย มีโหมดให้เราเล่นคนเดียวนะครับ เนี่ยเก็บเงินเล่นคนเดียวได้ แต่ว่าไปเล่นออนไลน์สนุกกว่านะ ถ้าใครที่จะเล่นกับเพื่อนก็นัดเพื่อนมานะครับ สร้างห้องเล่นด้วยกัน อันนี้คือตัวพรีเมียมนะ เขาแจกฟรีอยู่นะครับ รอบนี้เราต้องเข้าที่1ละ ทิ้งห่างมาไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูไอ้ปุ่มตานี่คืออะไร อ๋อ เหมือนเป็นมุมกล้องนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ ในแอป Epic Store นะครับ ตอนนี้คือแจกฟรีอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ